อ่ะก็วันนี้ก็มาดูตรวจงานน่าจะเรียบร้อย แล้วก็ได้เตรียมงานอะไรต่างๆนะพร้อมกับ ตัวแทนคณะศิษย์เขาแล้วก็ทีมงานนะ ก็มาดูตรงหลังคาที่ลมพัดพังไปก็ตอนนี้ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะก็น่าจะ เสร็จทุกอย่างเรียบร้อยด้วยดี ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้ จาคะสมทามานะที่ วัดก็ตามที่บัญชีของวัดนาป่าพงก็ตามนะ ก็ขอให้ตั้งจิตและความตระหนี่เป็นมลทินนะเพื่อให้ได้ผลใหญ่และอานิสงส์ใหญ่ ก็ขอให้สำเร็จประโยชน์กัน โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนนะ อนุโมทนานะสาธุ
สวัสดีค่ะ เตรียมตัวกันพร้อมหรือยังคะสำหรับวันที่ยิ่งใหญ่ของพวกเรานะคะ วันวิสาขบูชาที่จะถึงนี้วันพุธนะคะ มาเจอกัน ตอนนี้ตาก็มาเตรียมสถานที่นะคะ ตรงนี้ที่จุดที่ตายืนเนี่ยคือเวลาเราเตรียมมาเป็นถาดใหญ่เราเอามาวางตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือคือวางสำหรับโต๊ะบุฟเฟ่ที่พระอาจารย์และคณะสงฆ์นะคะ จะมาพิจารณา และด้านหลังก็คือสถานที่ฟังธรรมของพวกเรานะคะ พระอาจารย์ก็เมตตามากๆเลย เนรมิต <laughs> เนรมิตเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางที่จะเมตตาเดิน แล้วก็ให้พวกเราได้ใส่บาตรร่วมกันนะคะ ก็ตามเวลาที่ประชาสัมพันธ์เอาไว้ไม่ต้องโทรถามแล้ว พวกเราต้องทราบกันแล้วล่ะ เพราะว่า เอ่อ ได้ปล่อยแบนเนอร์ไปน่าจะเกือบเดือน เวลา ใส่บาตรกี่โมง เวลาฟังธรรมกี่โมง เวลาที่พระอาจารย์เมตตารับแขกแสดงธรรมกี่โมง อ่า อยู่ในนั้นทั้งหมดย้อนไปดูนะคะ ก็ ไม่มีอะไรมากไปกว่า แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ กระทำจาคะเบอร์บัญชีนี้เท่านั้น นั้น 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 <laughs> ค่ะ
มีครับมีครับ มีผู้ชม ทางบ้านอยากจะติดตามเรียวต้องติดตามได้ช่องไหนครับ
ว่าไง โอ้พี่ตอนสวิตเชอร์ พี่ตอนสวิตเชอร์ เห็นหน้าเปล่า เห็นหน้ามีเปล่าเนี่ย
ชัดเจนครับ
<laughs> ชัดเจน พี่ตนห่วง ห่วงพวกเรานะคะ ก็ จะบอกว่าสำหรับพี่ๆนะคะน้องๆหรือใครๆก็ตาม <laughs> ทั้งทั่วประเทศทั่วโลกถ้าไม่ได้มาร่วมในวันวิสาขบูชาก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจเราตั้งจิตพร้อมกันในทุกๆนะคะทุกๆบุญทุกๆกุศลอยู่กับกุศลด้วยกันเราได้เหมือนกันนะคะติดตามได้ทางไหนคะ Facebook YouTube ที่ช่องพุทธวจนะเรียลนะคะถ่ายทอดสัญญาณภาพออกไปให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ พร้อมกันนะคะตั้งจิตเหมือนเดิมเดี๋ยวตาส่งสัญญาณให้ <laughs> เมื่อกี้พอเมื่อกี้เพิ่งมันร้อนมากๆเลยค่ะตอนนี้เที่ยงเที่ยงจะไปบ่ายแล้วโอ้โหร้อนสุดๆเอ่อก็เลยเตรียมน้ำมาถวายก็ต้องอนุโมทนากับทุกท่านนะคะที่ร่วมกระทำจาคะมาก็เนี่ยค่ะได้นำเอ่อน้ำปานะมาถวายร่วมกันนะคะอนุโมทนากับทุกท่านเช่นกันนะคะโอเคพอใจพี่โตแล้วนะ
เข้าใจแล้วครับ
<laughs> มีอะไรอีกไหมเดี๋ยวตามมาใหม่แล้วถ้านึกขึ้นได้อะ
ไม่มีแล้ว ครับ ครับผม
<laughs> มีก็นึกได้แค่นี้ก่อน โอเค